พอด้วยความที่ยังไม่เคยเอาชุดอะมาลองเต้น ตอนที่เรามาเห็นคลิปย้อนหลังแล้วเออมันก็มีช่วงที่ใจหายวาบเหมือนกันกับท่าเคนโตอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริง
นะตอนนั้นก็คือใส่สุดเลยเพราะเราแคร์แค่คนดูที่อยู่ข้างหน้าเราว่าเขาสนุกเขากรี๊ดเขา happy แล้วก็อันนั้นคือ complete แล้วอะไรเงี้ย
อย่างในโชว์นั้นมีความกังวล
เราก็มั่นใจว่าแฟนคลับเราอ่ะมีไม่ว่าจะเป็น LGBTQ หรือว่าเป็นเพศไหนก็ตามมันหลากหลายอ่ะแล้วเราก็ไม่ควรมากดกันแค่ว่าเฮ้ยแฟนคลับเราเยอะเพราะว่าเป็นเพศนี้แฟนคลับเธอเยอะมีแค่เพศนี้ แล้วมันหนูว่ามันไม่ได้ ดูสูงส่งอ่ะ
100% พร้อมนะ อันนี้คนเดียวกับชุดเมื่อวานไหมครับ
อ่ะ
อ่ะเราเห็นไงชุดนั้นเป็นไวรัลมากด้วยแล้วเรา
คนเดียว
ชุดเมื่อคืน
ก็โพสต์เองด้วยเป็นยัง
ค่ะ
นี้ขึ้น
ไงบ้างกับชุดนั้น
คือจริงๆมันก็ไปมาหลายคอนแล้วเนาะเราก็อยากสร้างการเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ประเทศอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็จะเป็นช่วงท้ายๆของที่หนูจะทัวร์แบบโซนเอเชียแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าให้พี่อันภูนิยะเขาช่วยแบบว่าเอ๊ะพี่อันเราจะตัดออกมายังไงให้มันดูมีความเซ็กซี่แข็งแรงแล้วก็เท่ด้วยก็เลยได้ลุคแบบนั้นมาอะไรเงี้ยหนูอาจจะมีแบบแรงบันดาลใจแล้วก็แบบไอดอลคือพี่กระแตอยู่แล้วก็เลยได้เป็นแนวแบบคล้ายๆที่มันมีความแบบ เซ็กซี่ strong
พอเราเห็นชุดเราตกใจหรือแบบโอ้ขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs> หนูก็ได้เห็นชุดก่อนบินค่ะ คือมันแบบว่าก่อนบินแล้วก็ยังไม่ได้เอามาใส่ซ้อมด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนเห็นก็รู้สึกว่าชอบนะ แต่ว่า พอด้วยความที่ยังไม่เคยเอาชุดอะมาลองเต้น ตอนที่เรามาเห็นคลิปย้อนหลังแล้วเออมันก็มีช่วงที่ใจหายวาบเหมือนกันกับท่าเคนโตอะไรอย่างเงี้ย
เพราะจริงๆมันชุดมันไม่ได้เป็นใส่ถุงน่องเลยใช่ไหมมันเป็น
ไม่มีค่ะ
เนื้อเราหมดเลยอ่ะ
เนื้อเราแต่ว่าช่วงโซนตรงอันเนี้ยเราจะมี safety อยู่ประมาณ 2-3 ชั้นอยู่ค่ะข้างใน
แล้วอย่างรองเท้ามีผลต่อชีวิตเรายังไงบ้าง
คือจริงๆตอนแรกครูก็ถามว่าไหวไหมเพราะว่าจริงๆหนูว่าเริ่มเป็น panic เกี่ยวกับการลงบันไดด้วยค่ะถ้าสมมติบันไดสูงมากๆคือตาเราอ่ะมันจะ ลอกแรกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า แต่พอลองเปลี่ยนมาเป็นรองเท้าผ้าใบหรือมาเป็นบูทสั้นมันก็ไม่สวยอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ่ะก็ลองดูสักตั้งหนึ่ง
อืม
นิดหนึ่งค่ะนิดหนึ่ง
ท่าไหนท่าไหนท่าอย่างนี้เหรอ
ถ้านอนลูก
ท่านอนหรือ
เออ
ถ้านอนอันนี้เพิ่งให้ครูเขาคิดให้ก่อนคอนเสิร์ตจะเริ่มไม่ถึงชั่วโมงค่ะแค่รู้สึกว่าแบบว่าเราอยากได้ช่วงที่มันเป็นแบบเบรกแดนที่เรารู้สึกว่าน่าจะเป็นอะไรที่ท้าทายความสามารถก็ท้าทายจริงๆตอนช่วงขึ้นก็เกือบขึ้นไม่ได้เหมือนกันนะแบบโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยก็มีนิดนึง
แต่พอทำได้เรารู้สึกยังไงบ้างเพราะว่ามันเสี่ยง
พอมันผ่าน mission พอมัน
เรารู้สึกสะใจหนูว่ารู้สึกชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้เหมือนกันเพราะเรารู้สึกว่าเราก็สวยได้เท่ได้เซ็กซี่ได้แต่มันก็ไม่ใช่ว่าแบบ ถ้ามันเหมือนจะง่ายมันไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งแต่เราพอเราทำได้เราก็รู้สึกแบบ ท้าทายดี
ด้วยเวลาที่ชุดมันเซ็กซี่มากตอนที่เราโชว์มันรู้สึกแบบว่ามีความประหม่าหรือว่ามีความแบบว่า
ไม่มีเลยค่ะณตอนนั้นก็คือใส่สุดเลยเพราะเราแคร์แค่คนดูที่อยู่ข้างหน้าเราว่าเขาสนุกเขากรี๊ดเขา happy แล้วก็อันนั้นคือ complete แล้วอะไรเงี้ย
อย่างในโชว์นั้นมีความกังวลอะไรบ้าง
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยปล่อยจอยสนุกสุดๆอะไรเงี้ย
อย่างนี้คนไทยจะได้เห็นโชว์นั้นกับตาเองได้ไหม
น่าจะไม่ได้เห็นอ่ะ
เพราะว่า
แต่ถ้ามีลูกค้าจ้างก็ได้เห็นค่ะ
เพราะหลายคนรู้สึกว่าชุดมันโอเคกับเรามากแล้วเขาอยากให้เราเป็นลุคนี้
ชอบเขาบางคนก็จะชอบหนูแบบว่าตัวแม่สายแซบอะไรเงี้ยก็อยากเห็นก็มีค่ะ
เห็นพี่ณวัฒน์บอกว่าไปกี่ประเทศก็กำไรทุกประเทศเรารู้สึกไงบ้าง
คือจริงๆอะหนูรู้สึกดีใจที่เราอะมีแฟนคลับที่เป็นชาวแบบว่า inter fan เนาะเราไม่เคยคิดเนาะว่าจะมีคนมาชื่นชอบเราเอาแค่คนไทยก็ว่าโชคดีแล้วแล้วมี inter fan เพราะฉะนั้นเหมือนช่วงเวลาที่เราได้เจอเขาอะหนูก็ต้องเอาความสามารถทั้งหมดงัดออกมาให้เขาแบบว่าให้เขาตกเราโดนเราตกให้ได้มากที่สุดอะทำไงก็ได้อะไรเงี้ยก็เลยใส่สุดในทุกๆคอนเหมือนกัน
พี่ถามง่ายๆ 50% ที่จะต้องเตรียมไปร้องเพลงแต่ละประเทศแต่ละภาษาเขาอะ มันต้องเตรียมตัวแค่ไหนเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนไปทุก อย่างกัมพูชาก็ต้องไปร้องเพลงภาษาเขา
จริงๆอะ จะพูดมันก็ดูเหมือนเวอร์นะในแต่ละคอนนะหนูมีเวลาซ้อมอะไม่ถึง 3 วันในแต่ละคอน ช่วงเวลาที่จะได้ฟังคือหนูเชื่ออย่างหนึ่งว่าทุกภาษาอะค่ะถ้าสมมุติว่าเราจะจำได้ง่ายคือมันต้องฟังเยอะๆช่วงเวลาที่เราฟังเยอะก็ช่วงเวลาอาบน้ำเวลาอาบน้ำคือฟัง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 ให้ภาษาแบบเขาจำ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 มาอะไรเงี้ย
แล้ววันนี้ชีวิตเรายังไหวอยู่ หรือว่าชินแล้วกับสิ่งที่มันรู้สึกว่าเป็นวนลูป
หนูว่าถ้าผ่านปีนี้ไปได้ก็รู้สึกว่าแบบโอ้โห strong มากๆด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างที่ไม่ว่าจะเป็นงานที่แบบติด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 กัน หรือว่างานที่แบบหลาย mood สลับไปสลับมามาหนังละครคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าผ่านไปได้หนูก็คิดว่าเออมันก็เรามองย้อนกลับมาก็คงภูมิใจในตัวเองน่าดูเหมือนกันนะ
ก็คือเฉพาะปีนี้ใช่ไหมคะที่แบบคิวแน่นเลย
แล้วตารางปีหน้าถึงขนาดไหน
คือ ปีหน้าเนี่ยจะเป็นใน part ของละครแล้วก็ภาพยนตร์ค่ะ
อ๋อก็คือต้องแบ่งเพราะว่าภาพยนตร์จะไอ้ละครจะมากุมภา
ใช่ ค่ะ
ภาพยนตร์ก็คือ
สิงหาแล้วก็เดี๋ยวจะมีละครแล้วก็ซีรีส์อีกที่ยังไม่สามารถแจ้งได้อะไรเงี้ยซึ่งปีหน้าหนูว่าคอนเสิร์ตน่ะน่าจะน้อยลงกว่าปีนี้เพราะว่าปีหน้าจะไปทางด้านของการแสดงแหละ
ก็คือต้องอยู่กอง
ใช่ใช่ค่ะ
อิงฟ้าขออนุญาตถามที่โพสต์ล่าสุดชีวิตความเป็นมนุษย์ของคนยังไงบ้าง
อืม คือหนูมันก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกที่จะไม่เห็นอะมันเห็นอยู่แล้วไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะเห็นคำว่า เป็นมหาชนหรือว่าเป็นติ่งที่มาจากติ่งทอมดี้คือจริงๆถามว่าเราอะเคยผิดพลาดกับการสื่อสารในการใช้คำพูดไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของเพศสภาพไหมหนูก็เคยเราก็เคยมีดราม่าเรื่องนี้เหมือนกันแต่เรารู้สึกว่าพอเวลาผ่านมามันปรับให้หนูอะโตขึ้นพอเราโตขึ้นปั๊บแล้วเรามามองย้อนเห็น คอมเมนต์ต่างๆที่เป็นอย่างเงี้ยหนูเลยคิดได้ว่า คือจริงๆ เราก็มั่นใจว่าแฟนคลับเราอ่ะมีไม่ว่าจะเป็น LGBTQ หรือว่าเป็นเพศไหนก็ตามมันหลากหลายอ่ะแล้วเราก็ไม่ควรมากดกันแค่ว่าเฮ้ยแฟนคลับเราเยอะเพราะว่าเป็นเพศนี้แฟนคลับเธอเยอะมีแค่เพศนี้ แล้วมันหนูว่ามันไม่ได้ดูสูงส่งอ่ะเราแค่รู้สึกว่าทุกเพศมันก็คนเหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญคือเรามาอยู่ตรงนี้ได้ตลอด2ปีก็คือเพราะว่าฐานแฟนคลับของเราที่เขาสนับสนุนนะเราไม่ได้จัดเขาว่าเขาเป็นเพศอะไรแต่เราสัมผัสได้ว่าเขาคือแฟนคลับที่มีคุณภาพมากๆเราก็เห็นว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการเทรนทวิตการแชร์งานโปรโมทงานหรืออะไรก็ตามพวกเขาก็ทำได้เต็มที่แล้วก็ดีมากๆเพราะฉะนั้นเราอ่านแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าคนอย่างน้อยคนไทยด้วยกันก็ไม่ควรที่จะมาจัดเรื่อง จะชอบบริบทเวทีไหนก็แล้วแต่ชอบได้หรือไม่ว่าเปรียบเทียบนางงามไทป์นางงามของแต่ละคนไม่เหมือนกันเปรียบได้ก็เป็นเรื่องปกติของการดูนางงามแต่ทีนี้พอมาจัดในถึงเรื่องของกลุ่มคนดูที่ดูนางงามแล้วเราควรจะดีใจด้วยซ้ำที่เราสามารถดึงทุกเพศเข้ามาดู
มันเป็นส่วน
นางงามได้คนสนใจนางงามมากขึ้นอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่ามาแบบว่า บูลลี่กัน
จริงๆมันเห็นแล้วมันอึดอัดหรือว่ามัน
มันรู้สึกยังไง
มันก็
รู้สึกแย่มั้ย
บ้าง
ไม่ชอบค่ะมันก็รู้สึกไม่ชอบว่า เขาแบบ
เขาตัดสิน
มันก็ไม่ได้มีแค่กลุ่มเนี้ยเราออกไปงานต่างๆอ่ะมีทุกเพศทุกวัยจริงๆก็คืออย่ามาจัดเราว่าหรืออย่ามาจัดมิสแกรนด์ว่าเป็นแค่เฉพาะกลุ่มทอมดี้หรือมาใช้คำว่าทอมดี้เราก็รู้สึกว่า เนาะมันทั้งที่จริงๆในกลุ่มที่ดูนางงามส่วนมากก็เป็น LGBTQ ด้วยซ้ำอ่ะมันเหมือนกดกันเองอ่ะแล้วเรามาเรียกร้องกันทำไมอ่ะในเรียกร้องความเท่าเทียมทำไมที่ผ่านมามันก็เลยมีนิดนึงที่เรารู้สึกว่าเราอยาก
อ่า
ระบายนิดนึงค่ะ
แต่ในมุมหนึ่งเราดีใจมาที่เราสามารถขยาย target นางงามคนดูนางงามได้มากขึ้น
ก็ดีใจค่ะหนูว่าน่าจะ ไม่ใช่แค่หนูคนเดียวหนูว่าอาจจะด้วยน้องๆด้วยแล้วก็หลายๆคนที่สามารถแบบทำให้กลุ่มนางงามสามารถเปิดกว้างมากขึ้นมีคนเข้ามาดูหรือสนใจมากขึ้นอะไรเงี้ย ค่ะ
ไอ้คอยแอนคอยตัวเดียว
เรื่องแอนโทเนียนิดนึง
ที่เรา
ค่ะ
เห็นมาแสดงความ
หลายคนรู้สึกแบบว่า
อืม
อย่างเมื่อกี้ที่เราพูดไม่ได้แบ่งแยกีเวทีก็คือถ้าเป็นคนไทยก็เชียร์คนไทยด้วยกันเมื่อไปสู้ในเวทีโลกเรารู้สึกไงบ้างหลายคนชื่นชมเรา
แสดงความยินด หนูว่าเคยดูเขาตั้งแต่ The Face คือต้องบอกว่า เราอ่ะตัวส่วนตัวหนูเองอ่ะเราไม่ได้มาแบ่งแยกอยู่แล้วว่าบริบทไหนบริบทไหนจะต้องไม่คุยกันไม่เชียร์ไม่อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่บุคคลไปซึ่งอย่างแอนโทเนียคือถ้าได้ย้อนกลับไปดูเหมือนเขาเคยมาคอมเมนต์เราให้กำลังใจเราในช่วงที่เราประกวดเหมือนกันซึ่งเราพอเห็นเขาประกวดอย่างเงี้ยได้เป็นตัวแทนคนไทยเราก็รู้สึกว่าการที่เราจะไปคอมเมนต์ชื่นชมเขามันไม่ใช่เรื่องผิดปกติอ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติแต่แค่อาจจะคิดกันไปเองว่าแบบว่า หาแสงหรือสร้างซีนหรืออะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปคนเรามันก็สามารถที่จะ ให้กำลังใจคนไทยด้วยกันได้เป็นเรื่องปกติค่ะ
ก็คือดีใจในทุกภาคส่วนเพราะว่าเป็นคนไทยเหมือนกัน
เราก็ดูเหมือนกันก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่าแบบว่า ว่า
เชียร์อยู่ใช่ไหมตอนนั้น
ก็ดูค่ะก็ดูก็เชียร์